สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับเขตพระนครวิ่งล้อมเมืองวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมในเรื่องของการจัดวิ่งล้อมเมืองของกรุงเทพมหานครบรรยากาศเป็นอย่างไรตามไปครับ นะนะ ท่านผู้ชมฮะแล้วก็คือด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศก่อนจะวิ่งสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของอาการจัดวิ่งในครั้งนี้นะครับที่ท้องสนามหลวงของเขตพระนครและวชิรพยาบาลครับเชิญครับ
ตอนนี้
มีคน เขาบอกไม่ได้ซ้อมแต่เขาวิ่งนำหน้าเราเลย
ค่ะ เรากำลังจะประกาศรางวัลแล้วนะคะ
วันนี้เป็นยังไงแปลกมากเลยวันนี้ไม่เหนื่อย วิ่งห้าโลเหมือนทุกทีแต่วันนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะไม่รู้ว่าเพราะอากาศดีหรือว่าเพราะว่าหิว มันมีแรงมันมีแรงขับว่าให้มันเข้า ก็วันนี้คนร่วมเยอะดีค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยวิ่งกับกรุงเทพมหานครนะคะ อาทิตย์หน้าไปเจอกันที่เขตบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ไอคอนสยาม หรือจะรออาทิตย์ถัดไปตลิ่งชันอาทิตย์สิ้นเดือนที่สวนรถไฟค่ะ ที่เอ่อจตุจักรก็วิ่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นค่ะ แต่ถ้าจะเอาเหรียญต้องลงทะเบียนแล้ววิ่งให้ครบระยะค่ะ
นะคะระยะ
เจอกันค่ะ
ระยะร่วมถ่ายรูป
โอ้แน่นอนครับแน่นอน แค่ แค่มาวิ่งนะครับ แล้วก็นักวิ่งมาเห็นบรรยากาศ
เชิญด้านบนเวทีนะคะถ่ายรูปร่วมกับนักวิ่ง
นะครับ สองพันถึงสามพันคน ผมพูดอยู่หลายสื่อบอกว่า เอ้ย
นะคะรางวัลชนะเลิศนิดนึงนะคะ
เป็นที่เฝ้ารอของนักวิ่ง เพราะว่าพอวิ่งพอพอวิ่ง พอวิ่งพระนครเนี่ยนะครับกำลังวิ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นบรรยากาศที่แลนด์มาร์คที่สวยมาก
ท่านผู้ชมครับนี่คือกิจกรรมวิ่งล้อมเมืองของ สำนักงานเขตพระนครนะครับร่วมกับวชิระพยาบาลนะครับและกิจกรรมนี้นะครับเราก็จะมีจัดต่อเนื่องในเดือนนี้ไปเรื่อยๆและคอยติดตามต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ